มาแล้วพี่
โอ้ย
อุ้ยโคตรดำเลย
ทำไมดำจังอ่ะ โอ้โหดำ ยังกับน้ำโค้ก คอมไหม ตอนนี้เป็นคอมเพรสเซอร์ลูกเก่านะคะที่ถอดลงมา อันนี้คอมพังเรียบร้อย 18,000 BTU ค่ะของเป็นคอมโรตารี่ โอเค นี่จะมาล้างระบบด้วย น้ำยา F11 นะคะ ล้างระบบ ในท่อ เพื่อจะใส่ คอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ ตอนนี้เราเติมน้ำยา F11 เข้าไป1ขวด นะคะแต่ก็ยังไม่หมด แล้วเราก็ล้างก่อนที่จะ ติดตั้งคอมเพรสเซอร์เข้าไปนะคะ ล้างคราบสกปรกคราบน้ำมัน
ไม่ดำ ไม่ดำนะแต่ก็เป็น ล้างออก
แค่นี้เหรอ
ใช่
ขวดเดียว
ขวดเดียวพอแล้ว ต่อไปก็เป็น ล้าง ของ
อันนี้คือล้างคอล้างท่อ
แผง ท่อกับคอยเย็น ต่อไปก็จะเป็น แผงคอยร้อน
เอาขวดใหม่ไหม
อันนี้ก็จะเติมขวดใหม่เลย ขวดไหม ใช่ขวดใช่ เติมใหม่ ไม่เป็นไร มีแรงดันอยู่200 ปอนด์
ไม่อะ
ขวดสองก็จะล้างแผงคอยล์ร้อนนะครับ แล้วเราแปง ฉุน กลิ่นฉุนนะระวังแห้งเข้าตา โอเค
นี่เราก็เติมไนโตร นะเท่าไหร่
อืม ก็มาหมุนนะ
เท่าไหร่
ก็ไม่เกิน200
เติมไนโตรเสร็จแล้วก็ ดันน้ำยาออก
อันนี้คุมไว้ไม่ให้เกิน200ไปแล้วไปแล้วพูดแล้วพูดแล้ว พอแล้ว มาแล้วพี่
โอ้ย
โคตรดำเลย
ทำไมดำจังอ่ะ นี่นะคะ ออกมาครั้งแรกดำมากเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆแป๊บนึง ให้มันดำอ่ะ
มันก็ต้องมีบ้าง
หาสตาร์ท ช่างแอร์ต้อง
ออกพุดเลยนะ
ช่างแอร์ต้องหาสาเหตุให้ผมแล้วเนี่ย
เพราะมันตกค้าง
ไอ้ที่มันสตาร์ทไม่ออกมันช็อตป่ะ อ๋อ
มันดำสกปรกจัดเงี้ยเหรอ
จังหวะที่มันผลักไม่ออก
นี่แหละทำว่าทำไมเราต้องล้างไง ขนาดว่ามันไม่ไหม้มันยังดำเลยนะ
แสดงว่าไหมหรือไม่ไหมไม่ไหม
ไม่ไม่ไหม้
เกลียดคำนี้จริงๆระวังไหมหรือไม่ไหม
ไม่ไหม้ โอ้แต่ดำมาก
เออ
ไอ้ที่คอมมันอืดๆที่เมื่อก่อนนี่เป็นเพราะนี้ใช่ไหม
ใช่ มันน่าจะช็อตข้างในอะ
ช็อตนี่คือหมายถึงช็อตในคอมอย่างเงี้ย
ช็อตในคอม
หมายถึงว่าอาการคอมมันก็จะเริ่มใกล้ไปอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้คอมไหม้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าคอม
เหรอ
เหรอ
ตรงนั้นไหม้ข้างในน้ำมันไหม้
เขาไหม้เหรอ
ใช่ น้ำมันอาจ
อ๋อว่ะ
จะหมดหรือว่าผลักไม่ไปแล้ว ที่มันแบบร้องร้องอ่ะ
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ไปอะไรเงี้ย
ใช่มันผลักไม่ออก
อย่างนี้แปลว่าคอม
แสดงว่าน้ำมันมันหายไปเองได้อย่างเงี้ยเหรอ หรือมันจุดรั่ว
น้ำมันจริงๆมันไม่น่าจะหายไปเองได้
มันน้ำมันอยู่นะ
เป็นระบบปิด
แรงกลิ่นแรง
ถัง 1.5 คิว
โอ้โหดำ ยังกับน้ำโค้ก คอมไหม้ ถ้าอย่างเงี้ย
ตอนนั้นนึกว่าน็อกเฉยๆใช่ไหม
แต่อาการ มันสตาร์ทไม่ออกไง
มันนานนะล้างนานนะ ก็ถือว่าอันเสร็จครับ
ใช้งานหนักหรือเปล่า
เฮ้ยซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาโชว์
น้อยไปก็ไม่เย็น
นี่นะคะเป็นน้ำยาคอมเพรสเซอร์นะคะ ที่มันหลุดออกมาที่เราใช้ F11 ล้าง ดำมากเลย
แกะเลยก็ไม่ได้นะด้วย เริ่มประกอบ
ตอนนี้เราก็ยกคอมตัวใหม่ขึ้นใส่แล้วนะคะ ขาตรงรุ่นเป๊ะ เดี๋ยวช่างก็จะประกอบแล้วก็ ทำการแว็กระบบ